หลวงพ่อให้เวลาพักครึ่งชั่วโมง แต่ตอนนี้ ถ้า พร้อมก็เข้าสู่
ใกล้เวลานับถอยหลังปี 2568 เข้าไปทุกทีแล้ว หลายคนน่าจะแพลนทริปและกิจกรรมสิ้นปี ใครมีทริปไปไหนกันบ้าง แวะมาแบ่งปันในคอมเมนต์กันได้นะคะ สำหรับใหม่ทุกปีที่ผ่านมาได้ไปสวดมนต์ข้ามปี เป็นกิจกรรมที่ทำประจำต้อนรับปีใหม่ และก็ได้เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนค่ะ เผื่อใครสนใจจะเปิดรับสิ่งดีๆตั้งแต่ต้นปี รับพลังงานบวก พลังใจเต็ม พร้อมเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในปีถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ วันสิ้นปีนะคะ วันนี้นะคะใหม่กับครอบครัวนะคะ ก็จะมา สวดมนต์ข้ามปีนะคะ ที่วัดเขาสมโภชค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราจะเดินเข้าไปไหว้พระด้านบนกันก่อนค่ะ ตรงนี้เป็นจุดสักการะหน้าวิหารอเนกประสงค์จตมโล ซึ่งด้านในจะประดิษฐานพระประธานปางเปิดโลก ด้านนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของ ที่นั่งที่ เราจะมาสวดมนต์ข้ามปีนะคะ ติดกับเชิงเขานะคะ หลังจากไหว้พระแล้วก็จะมาเริ่มสวดมนต์ตรงหน้าพระอุโบสถ จะเป็นการสวดมนต์ยาวไปเรื่อยๆ และมีการหยุดพักเป็นรอบๆจนข้ามปีค่ะ
งานนี้ วุฒา
ผู้ที่มาสวดมนต์ข้ามปีบางท่านก็มาบวชชีพราหมณ์ถือศีลแปด และทุกปีก็จะมีผู้ใจบุญนำน้ำปานะมาร่วมโรงทาน เพื่อแจกให้ผู้มาร่วมสวดมนต์ อนุโมทนาสาธุบุญค่ะ
ทำการเปิดพระปฏิทิน รองเท้าลง ที่เป็น ไปทุ่งกว่าจะเข้า
นะ มารับพุทธมนต์จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อกันท่านไปรับมาจากสมเด็จพระสังฆราชอุดมที่ได้ประทานมาให้กับวัดเรา จะได้เป็นสิริมงคล ในค่ำคืนนี้ไม่รู้ว่าจะมีของแจกไหม <laughs> ทุกปีพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราจะมีของแจกฟักทองด้วย มีกาแฟมีโอวัลติน
ตรงนี้เรานำดอกไม้ธูปเทียนที่ได้สวดมนต์ขอขมากรรมมาถวายพระค่ะ
ว่าไงก็ว่าตามกันนะ <laughs> นะ
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน1นาทีข้ามปีแล้ว หลวงพ่อก็จะมาพรมน้ำมนต์เป็นมงคลฤกษ์ในการขึ้นปีใหม่ค่ะ
วันนี้เจ็บ
ขอให้เต็มเต็มเลยค่ะ
ทุกคนไอ้น้ำมนต์ขอเอาน้ำมนต์ขอเอาน้ำมนต์ดูทุกคน
เอาไว้ อันนี้มันใกล้เกินด่างค่ะ ยังไม่โดนค่ะ
โดนนิดโดนหน่อยได้เหมือนกัน
สาธุ
รักษากายสังขาร
เต็มเลยอันเนี้ย
โดนอยู่
ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อเดี๋ยวเขาก็ไปทางนู้น
อันเนี้ยเต็มเลย
น้ำมนต์โดนน้ำมนต์แล้วโดนน้ำมนต์แล้วโดนน้ำมนต์เหมือนกัน
โดนไหม แม่เต็มหน้าเลย
นะคุณโยมนะชยันโตไม่มีสำหรับผู้แพ้คุณโยม มีแต่ผู้ชนะ ครับ ภาษาบ้านเฮากับขัง ขังแน่นอนนะโยม เพราะว่ามันอยู่ในบาตรนะ
อันนี้สวยอะพระจันทร์แบบ
บางคนก็โดนเข้าไปก็สติมันเป็น
ตรงกลางพอดีเลยอะ
แล้วหนูก็ถือขวดเปล่าเป็นไม้นะคะ
เอา แม่พี่เอาไปกี่ขวดเมื่อกี้ เยอะ เหรอ
เราไปไหว้ที่ไหน
ยังไม่เห็นพระจันทร์
ตรงนี้เป็นรูปปั้นพญานาคอยู่ด้านหลังพระอุโบสถค่ะ
เขามีเยอะหลายไอ้นี่มากเลยนะ
มีสี่ตระกูล ในฝันอ่ะ
แล้วเข้าไปไหว้หลวงพ่อกันข้างในกัน
ฝันว่า ตอนแรกอ่ะมันมีงูสองหัวมารัดหนู
เราจะไปทางนี้สิเราไม่เดินอ้อม
ได้ค่ะ แล้วก็ทีนี้เหมือนหนูก็ท่องบทสวดอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ <laughs> แกล้งอ่ะ
เอาเล่าต่อดิ
หนูก็ชอบแล้วทีเนี้ยหนูก็ท่องบทสวดไปแล้วก็มีพญานาคสีขาวเลื้อยมาหา
อันนี้กำลังเล่าถึงตำนานความฝันเกี่ยวกับพญานาค
ไม่อ่ะ พอเขาเลื้อยมางูมันก็ปล่อย แล้วเหมือนตรงนั้นน่ะมันจะมีหินที่เขาให้ดึงอ่ะใครดึงได้แปลว่าเป็นเจ้าของ
ในฝันน่ะเหรอ
ในฝันใช่แล้วทีเนี้ยหนูก็ไปจับเขาก็พญานาคเขาบอกให้จับ
เข้าไปไหว้ พระด้านใน ในโบสถ์นะคะ ไปกัน
แต่ในความฝันนั้นว่าพาไป เหมือนพี่ใหม่จะอยู่ด้วยนะแต่หนูเดินแยกไปที่วัดร้าง
วัดป่าเหรอ เราต้องได้ไปที่วัดป่าไหนสักที่หนึ่งปะ
พี่
ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในนะคะ ของพระอุโบสถ เดี๋ยวเข้ามา กราบหลวงพ่อกันก่อนนะคะ พระประธานองค์ใหญ่ด้านใน พระประธานเป็นพระพุทธชินราช
พระพุทธชินราชก็ เจริญพรนะคุณโยมปีใหม่ เป็นมงคล ให้กับชีวิต ตอนนี้ก็ให้พักครึ่งชั่วโมง ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่สรรพสัตว์ ทั้งหลาย ในโลกสากลโลกมนุษยโลกเทวโลกพรหมโลก ที่มีบุญวาสนาบารมีพระองค์จะไปโปรด หลังจากที่ลาพระเสร็จประมาณ ตี 5:30ก็จะมีการลาศีลครับ เดี๋ยวหลวงตาท่านจะได้นำสวด ไปเรื่อยๆก่อน โงกง่วงได้ <laughs> แต่ห้ามหลับนะ ห้ามทิ้งกันนะ ห้ามทิ้งกัน ช่วยกันสวดคุณโยมนะสามัคคีธรรม
ก็ยังไม่รู้เขาจะพาสวดบทไหนก่อน
หลวงพ่อให้เวลาพักครึ่งชั่วโมงแต่ตอนนี้ ถ้า พร้อมก็เข้าสู่ สถานที่นะคุณโยมนะ ที่เก่าที่เดิม เราอยู่ตรงไหนก็ จำได้ไหม
จะมา เอามา ใครที่นอนอยู่ก็เอามา ตื่นหนอตื่นหนอตื่นหนอ ตื่นหนอ
สำหรับปีนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้เสมอมา
ส่วนมากเราไม่ค่อยได้ท่องวาจาในช่วง
เจอกันคลิปหน้า
เพราะว่าส่วนมากก็จะปิด
สวัสดีค่ะ